สนับสนุนโดย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ข่าวท้องถิ่นกับสำนักข่าว GTV News ประจำวันที่ 24 กรกฎาคม 2566 ค่ะ พบกับดิฉัน จุฑามาศเพชรอยู่ เรามาเริ่มข่าวแรกกันเลยค่ะ วัดหัวหินจัดงานวันบุพการีรำลึกหลวงปู่นาคครบรอบ 89 ปีค่ะ เมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม 2566 ที่ศาลาปฏิบัติธรรมวัดหัวหิน อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พระครูพิสุทธิ์ภาวนาพิธาน ที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอหัวหิน เจ้าอาวาสวัดหัวหิน ได้จัดงานวันบุพการีขึ้นเป็นประจำทุกปี เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงวันครบรอบการมรณภาพปีที่ 89 ของหลวงปู่นาคปุญญนาโค หรือพระครูวิริยาธิการีเจ้าอาวาสวัดหัวหินองค์แรก พระเกจิอาจารย์ชื่อดัง พร้อมทั้งทำบุญอุทิศให้อดีตเจ้าอาวาสวัดหัวหินทุกรูป โดยมีพระเทพวชิรสุธี เจ้าคณะจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ฝ่ายธรรมยุต เจ้าอาวาสวัดธรรมิการามวรวิหารเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วยพระเถระและเจ้าอาวาสในเขตประจวบคีรีขันธ์เพชรบุรี รวม 119 รูป สวดเจริญพระพุทธมนต์ นายพลกิจพวงวรัยศิลป์ในอำเภอหัวหิน นางอุษาพวงวรัยศิลป์นายกกิ่งกาชาดอำเภอหัวหิน นายทวีสินพัฒนาภิรัตน์ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายศิลพันธ์กมลปาโมทที่ปรึกษานายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน คณะผู้บริหารเทศบาลและศิษยานุศิษย์และประชาชนชาวหัวหินราว 2,000 คนร่วมในพิธี พร้อมกันนี้ผู้ใจบุญต่างนำอาหารคาวหวานผลไม้เครื่องดื่มนานาชนิด ร่วมออกโรงทานหน้าวิหารหลวงปู่นาคเกือบ 300 ร้าน มาแจกจ่ายให้ประชาชนที่ร่วมงาน และต่างหาซื้อเลขเด็ดหลวงพ่อนาคครบรอบ 89 ปี ที่บริเวณหน้าวิหารกันอย่างคึกคัก หลวงปู่นาคเกิดเมื่อปีพ.ศ. 2400 เป็นบุตรของนายพ่วงนางสุ่มพ่วงไป มีพี่น้องรวมทั้งหมด 5 คน ท่านเป็นคนที่ 2 บ้านเดิมอยู่ที่บ้านลัดโพ อำเภอคลองกระแซง จังหวัดเพชรบุรี หัดเรียนเขียนอ่านอักขระสมัยที่วัดลัดโพกับพระอธิการเมืองอยู่ 1 ปี แล้วย้ายไปอยู่กับพระอธิการสุขวัดหลักป้อมจังหวัดสมุทรสงคราม เรียนทางพระปริยัติธรรมและบาลีธรรมอยู่หลายปี จนอายุย่าง 19 ปีจึงบรรพชาเป็นสามเณร กระทั่งอายุ 21 ปีจึงอุปสมบทณพัทธสีมาวัดหลังป้อม ได้รับฉายาว่าปุญญนาโค เริ่มศึกษาวิปัสสนาธุระและรับการถ่ายทอดพุทธาคมจากหลวงพ่อตาดวัดบางวันทอง ซึ่งเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อม นอกจากนี้ยังได้ศึกษาวิชาอาคมจากหลวงพ่อเอี่ยมวัดลัดด่าน และหลวงพ่อผู้วัดบางกระพร้อม จนมีเกียรติคุณเลื่องลือด้านวิทยาคมอย่างยอดเยี่ยม ต่อมาในปี 2464 ท่านได้ลาสิกขาออกมาช่วยครอบครัวและแต่งงานกับนางแจ่มมีบุตรหนึ่งคน ก่อนที่จะเลิกร้างกันไป และเกิดความเบื่อหน่ายทางโลกตัดสินใจเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์อีกครั้ง ที่วัดโตนดหลวงจังหวัดเพชรบุรี จำพรรษาอยู่ระยะหนึ่งก่อนมาสร้างวัดวังพงที่อำเภอปรานบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ในสมัยรัชกาลที่ 5 ชาวบ้านหัวหินได้พร้อมใจกันสร้างวัดอาภารามขึ้น ซึ่งต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นวัดหัวหิน คุณศรีเสลคามพลอยกระแสสินกำนันโต และผู้ใหญ่กล่ำเป็นตัวแทนชาวบ้านไปอาราธนาท่านมาเป็นเจ้าอาวาส เพราะเป็นที่เคารพเลื่อมใสของคนในท้องถิ่นนั้น นับแต่นั้นมาท่านได้พัฒนาวัดหัวหินจนกระทั่งมีความเจริญก้าวหน้าทัดเทียมวัดอื่นๆ บั้นปลายชีวิตหลวงปู่นาคเริ่มอาพาธด้วยโรคบวมตามข้อ ปีพ.ศ. 2475 รักษาตัวเรื่อยมาอาการไม่ขาดหาย ก่อนที่จะมรณภาพลงเมื่อเวลา 15:53 น.วันที่ 24 กรกฎาคม 2477 ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสปกครองยาวนานถึง 38 ปี มีอายุพรรษาได้ 43 พรรษา จากนั้นมาได้มีการแต่งตั้งเจ้าอาวาสต่อมาจนถึงปัจจุบันรวมทั้งสิ้น 10 รูป ฉลองครบรอบ 25 ปีสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวหัวหินชะอำค่ะ เวลา 19 นาฬิกาวันที่ 22 กรกฎาคม 2566 ที่โรงแรมดุสิตธานีหัวหิน อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นประธานกล่าวเปิดงานครบรอบ 25 ปี สมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวหัวหินชะอำ โดยมีนางวาสนาศรีกาญจนานายกสมาคมและคณะกรรมการ เป็นผู้จัดขึ้น และแขกผู้มีเกียรติทั้งภาครัฐในท้องถิ่นและกลุ่มองค์กรภาคเอกชนเข้าร่วมจำนวนมาก นางวาสนากล่าวว่าทางสมาคมถือกำเนิดเกิดขึ้นมาในปีพ.ศ. 2535 และมารวมตัวจัดตั้งเป็นสมาคมอย่างเป็นทางการในวันที่ 6 สิงหาคม 2541 ในสมัยที่นายธวัชชัยอรัญยิกเป็นผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเพชรบุรี หลังจากนั้นมีนายกสมาคมสืบต่อกันเรื่อยมา เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มทางการท่องเที่ยวให้กับหัวหิน ชะอำ ประจวบ เพชรบุรี จนเป็นที่รู้จักทางสังคม รวมทั้งยังทำหน้าที่ร่วมกับทางรัฐบาล การท่องเที่ยวและภาคราชการในท้องถิ่น จนทำให้การท่องเที่ยวเกิดบูมขึ้นมาจากนักท่องเที่ยวในประเทศและต่างประเทศ วันครบรอบ 25 ปี ตนเองและคณะกรรมการก็ภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ที่แขกท่านผู้มีเกียรติได้มาร่วมในงาน อันหนึ่งสำหรับในการจัดงานในครั้งนี้ ทางบริษัทบุญรอดจำกัดได้สนับสนุนเงินสนับสนุนเครื่องดื่มและการแสดงคอนเสิร์ต และมีอีกหลายแห่งร่วมสนับสนุนเงินให้กับทางสมาคม ทั้งนี้เพื่อให้สมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวหัวหินชะอำได้ทำหน้าที่ขับเคลื่อนทางการท่องเที่ยวสืบต่อไป นอกจากนี้สมาคมได้สนับสนุนเงินจำนวน 50,000 บาท ให้กับโรงเรียนบ้านวังข่อย เพื่อใช้ในการพัฒนาโรงเรียนและให้โอกาสทางการศึกษาแก่เด็กต่อไป เปิดเสวนากลยุทธ์การขับเคลื่อนท่องเที่ยวไทยให้เป็นหนึ่งค่ะ วันที่ 24 กรกฎาคม 2566 นายชำนาญ ศรีสวัสดิ์ ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เป็นประธานเปิดงานเสวนา กลยุทธ์การขับเคลื่อนท่องเที่ยวไทยให้เป็นหนึ่ง ที่โรงแรมหัวหินแกรนด์แอนด์พลาซ่า อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ มีนายกิตติพร ศิวกิจ ประธานคณะอนุกรรมการสมาร์ททัวริซึม คณะกรรมการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย นายสุทธิพงษ์ เผื่อนพิภพ รองประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย นายอาชวัน กงกนันท์ ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานประจวบคีรีขันธ์ นางสาวแสงจันทร์แก้วปทุมรัศมี ผู้อำนวยการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นางวาสนาศรีกาญจนากรรมการสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย นายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวหัวหินชะอำ นายชนัทพงษ์ธราธิกประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วม นายชำนาญศรีสวัสดิ์กล่าวว่า โครงการ SME Restart เป็นความร่วมมือกันระหว่างสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อย กับสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย โดยมุ่งเน้นให้ผู้ประกอบการท่องเที่ยวปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ทางธุรกิจ ให้มีความสามารถในการแข่งขัน ทั้งในด้านสินค้าการตลาดและเทคโนโลยี และเชื่อมโยงเส้นทางการท่องเที่ยวไปยังชุมชน เพื่อลดความเหลื่อมล้ำและกระจายรายได้สู่ชุมชนทั่วประเทศ เป็นการเพิ่มทักษะและฝึกฝนทักษะแก่ผู้ประกอบการ นอกจากนี้ทางสภายังได้เร่งผลักดันให้กลุ่มผู้ประกอบการ SME โดยได้ยื่นเรื่องเสนอต่อกระทรวงมหาดไทยที่กำกับดูแลเรื่องของการขอใบอนุญาตประกอบธุรกิจการโรงแรม นายกิตติพรศิวกิจกล่าวว่า โครงการนี้เป็นโครงการที่มีเป้าหมายเพื่อยกระดับผู้ประกอบการท่องเที่ยวนะครับ โดยเฉพาะกลุ่ม SME ให้มีทักษะความรู้มีการยกระดับในเรื่อง Smart Green Well ซึ่งทรงประธานสภาอุตสาหกรรมไทยมีนโยบายว่า เราจะต้องช่วยพี่น้องผู้ประกอบการท่องเที่ยวให้สามารถใช้เครื่องมือดิจิตอลในการบริการลูกค้า ในการหาลูกค้าในการวิเคราะห์ข้อมูล เรานำ3เทคโนโลยีที่สำคัญในเรื่องของ Smart Tourism มาแบ่งปันให้กับพี่น้องชาวหัวหินและชะอำเป็นเครื่องมือที่ได้รับความนิยมสูงสุดในช่วงนี้ก็คือการใช้ TikTok มาเป็นเครื่องมือประชาสัมพันธ์ แล้วก็สร้างรายได้ AI ที่ฮิตที่สุดในวันนี้คือตัว ChatGPT จะมาช่วยในการสร้างคอนเทนต์โพสต์บนโลกโซเชียลมีเดียเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือแห่งอนาคตครับ นางวาสนาศรีกาญจนากล่าวว่า ในส่วนของสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวหัวหินชะอำต้องขอขอบคุณคณะผู้จัดการทำโครงการที่เลือกพื้นที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นพื้นที่นำร่องสำหรับการอบรมให้ความรู้ในครั้งนี้ นับเป็นโอกาสที่ผู้ประกอบการจะได้ upskill และ reskill และได้รับความรู้เพิ่มเติมเพื่อเสริมสร้างประกอบธุรกิจของตนเองให้ยั่งยืนยิ่งขึ้น
โครงการนี้นะครับเป็นโครงการที่มีเป้าหมายเพื่อยกระดับผู้ประกอบการท่องเที่ยวนะครับโดยเฉพาะกลุ่ม SME ให้มีทักษะ ความรู้แล้วก็มีการยกระดับใน 3 เรื่องนะครับ คือ Smart Green Well นะครับ เรื่องแรกคือเรื่อง Smart นะครับก็คือท่านประธานชำนาญศรีสวัสดิ์เนี่ยท่านประธานของสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็มีนโยบายว่าเราจะต้องช่วยพี่น้องผู้ประกอบการท่องเที่ยวนะครับให้สามารถใช้เครื่องมือดิจิทัลนะครับให้เป็นในการให้บริการลูกค้านะครับในการหาลูกค้านะครับแล้วก็ในการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับเพราะฉะนั้นเรานำ3เทคโนโลยีนะครับที่สำคัญในเรื่องของ Smart Tourism เนี่ยนะครับมาแบ่งปันให้กับพี่ๆน้องชาวหัวหินชะอำ นะครับเรื่องแรกแน่นอนครับเป็นเครื่องมือที่ได้รับความนิยมสูงสุดในช่วงนี้นะครับก็คือการใช้ TikTok นะครับมาเป็นเครื่องมือในการประชาสัมพันธ์แล้วก็สร้างรายได้ เรื่องที่2นะครับก็คือการใช้เครื่องมือ AI ที่ฮิตที่สุดวันนี้คือตัว ChatGPT นะครับมาช่วยในการสร้างคอนเทนต์สร้างเนื้อหานะครับในการโพสต์บนโลกโซเชียลมีเดีย นะครับและเรื่องที่ 3 คือการทำเรื่องของ Metaverse แล้วก็ Virtual Tourism นะครับก็เป็นอีก หนึ่งเครื่องมือแห่งอนาคตนะครับซึ่งเราก็จะให้พี่น้องชาวหัวหินชะอำเนี่ยได้สัมผัสประสบการณ์นะครับว่าแนวทางในการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีต่างๆเนี่ยเป็นอย่างไร
ก็ในส่วนของสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวหัวหินชะอำนะคะ ขอขอบคุณคณะผู้จัดงานค่ะ แล้วก็ขอบคุณท่านประธานชำนาญศรีสวัสดิ์นะคะ ที่เลือกพื้นที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบนะคะ เป็นพื้นที่ที่จะเป็นศูนย์นำร่องสำหรับการอบรมให้ความรู้ในครั้งนี้ค่ะ นอกจากนั้นแล้วนักธุรกิจจากทั่วไปก็มารวมตัวกันที่นี่นะคะ ถือเป็นโอกาสอันดีค่ะ ที่จะได้ upskill reskill นะคะ แล้วก็ทุกๆคนจะได้รับความรู้ไปเพื่อเสริมสร้างประกอบธุรกิจของตนเองให้ยั่งยืนยิ่งขึ้น ต้องขอขอบพระคุณท่านประธานค่ะ
การแข่งขันมวยไทยในท้องถิ่นจากรากหญ้าสู่สากลซีซั่น 2 สังเวียนพลิกชีวิตค่ะ เวลา 20 นาฬิกาวันที่ 23 กรกฎาคม 2566 ที่เวทีมวยชั่วคราว ลานอเนกประสงค์ศูนย์การค้ามาร์เก็ตวิลเลจหัวหิน การกีฬาแห่งประเทศไทย จัดการแข่งขันมวยไทยในท้องถิ่นจากรากหญ้าสู่สากล ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 ได้รับเกียรติจากนายธนุเกียรติจันชุม รองผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย ฝ่ายกีฬาอาชีพและกีฬามวย กล่าววัตถุประสงค์พร้อมเปิดการแข่งขันมวยไทยในท้องถิ่นจากรากหญ้าสู่สากล ซึ่งเป็นรอบชิงแชมป์ระดับภาคกลางตะวันออก ตะวันตก และภาคใต้ และได้รับเกียรติจากนายกิติพงศ์สุขภาคกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์กล่าวให้การต้อนรับ และร่วมเปิดการแข่งขัน มีนายปัญญาหารรำยวงประธานอนุกรรมการการกลั่นกรองในคณะกรรมการกีฬามวย นายพลกิจพวงวลัยศิลป์นายอำเภอหัวหิน นายนพพรวุฒิกุลนายกเทศมนตรีเมืองหัวหินพร้อมคณะ รวมถึงหัวหน้าส่วนราชการ โปรโมเตอร์จัดการแข่งขัน หัวหน้าค่ายมวย ผู้ฝึกสอน นักกีฬา แขกผู้มีเกียรติร่วมในพิธีเปิด มีแฟนหมัดมวยทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติจำนวนมากร่วมชมการแข่งขัน ได้รับการสนับสนุนเวทีมวยชั่วคราวจากศูนย์การค้ามาร์เก็ตวิลเลจหัวหิน โดยนายอมรเทพอ่วมมีเพียรผู้จัดการทั่วไปศูนย์การค้ามาร์เก็ตวิลเลจหัวหิน การแข่งขันมวยไทยในท้องถิ่นจากรากหญ้าสู่สากล รอบชิงชนะเลิศมีคู่มวยเข้าร่วมการแข่งขันจำนวน 12 คู่มวย ถ่ายทอดสดผ่านสตรีมมิ่งเพจมวยไทยรากหญ้า นายธนุเกียรติจันชุมรองผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย ฝ่ายกีฬาอาชีพและกีฬามวยกล่าวว่า การจัดการแข่งขันมวยไทยในท้องถิ่นจากรากหญ้าสู่สากลซีซั่น 2 ถือเป็นรายการสังเวียนพลิกชีวิตของนักมวย เป็นการสร้างพื้นที่และโอกาสให้กับนักมวยจากค่ายมวยต่างๆทั่วประเทศ ได้มีโอกาสเข้าแข่งขันกันทั่วประเทศ ทั้งนี้เพื่อเฟ้นหานักมวยดาวรุ่ง ที่เจียระไนต่อให้เป็นยอดฝีมือในระดับภูมิภาคในระดับชาติและในระดับโลกต่อไป รายการนี้เป็นการสร้างยอดนักต่อสู้เชิงมวยไทยให้ปรากฏสู่รุ่นต่อรุ่นต่อไปในอนาคต อีกทั้งเป็นรายการที่จะสร้างกระแสมวยไทยให้เป็นที่ชื่นชอบ ในการสร้างกีฬามวยไทยอย่างแท้จริง วันนี้เป็นการแข่งขันรอบรองชนะเลิศ เพื่อเฟ้นหาตัวแทนของภาคตะวันออกและภาคใต้ ผู้ชนะในวันนี้จะเข้าไปร่วมการแข่งขันรอบรองชนะเลิศและรอบชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ต่อไปในเดือนกันยายน 2566 และเราจะได้แชมป์ประเทศไทยถึง 6 รุ่น ในรายการสังเวียนพลิกชีวิตในปีนี้และปีต่อๆไป
รากหญ้าสู่สากลอย่างเป็นทางการนะครับ และตอน
มหกรรมสุขภาพคนเมืองสูงวัยอย่างมีคุณค่าค่ะ วันที่ 24 กรกฎาคม 2566 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ที่บริเวณอาคารผู้ป่วยนอกชั้น 1 โรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์ อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ นายแพทย์อารักษ์วงศ์วรชาติ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์ จัดกิจกรรมมหกรรมสุขภาพเพื่อคนสูงวัย ภายใต้ชื่อโครงการคนเมืองสูงวัยอย่างมีคุณค่า โดยโรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์ได้ร่วมบูรณาการกับหน่วยงานทั้งภาครัฐภาคเอกชน จัดขึ้นเพื่อให้ผู้สูงอายุในเขตเทศบาลเมืองประจวบคีรีขันธ์สามารถเข้าถึงระบบบริการสุขภาพที่ครอบคลุมมากยิ่งขึ้น โดยมีนายกมลแก้วเทศนายกเทศมนตรีเมืองประจวบคีรีขันธ์เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม ซึ่งในวันนี้มีผู้สูงอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไป ให้ความสนใจเดินทางเข้ามาร่วมกิจกรรมจำนวนมาก โดยภายในกิจกรรมโรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์ได้จัดเจ้าหน้าที่แพทย์พยาบาล ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางมาให้บริการตรวจรักษาโรค และให้คำปรึกษาในด้านต่างๆ อาทิเช่นการตรวจมวลกระดูก ด้วยเครื่องตรวจมวลกระดูก ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากบริษัทแคทป้าฟาร์มาซูติคอล และบริษัท CPF ประเทศไทยจำกัดมหาชน โดยคุณสุรีเขียวสละและครอบครัว ให้การสนับสนุนอาหารว่างสำหรับประชาชนที่มาร่วมกิจกรรม นอกจากนี้ยังมีบริการตรวจสุขภาพ ดวงตา จอประสาทตา ต้อหิน การตรวจสุขภาพในช่องปากและมะเร็งในช่องปาก การให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ และการแนะนำให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพและกล้ามเนื้อของคนสูงวัย รวมไปถึงการเปิดรับบริจาคอวัยวะและดวงตาเป็นต้น นายกมลแก้วเทศนายกเทศมนตรีเมืองประจวบคีรีขันธ์ประธานในพิธีกล่าวว่า การจัดกิจกรรมมหกรรมสุขภาพคนเมืองสูงวัยอย่างมีคุณค่าในวันนี้ ถือเป็นแนวทางในการพัฒนาระบบการดูแลสุขภาพผู้สูงอายุที่มีคุณภาพ โดยเฉพาะการรองรับการดูแลผู้สูงอายุในเขตอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์และในเขตตำบลประจวบคีรีขันธ์ที่มีประชากรเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์ และจากปัญหาทางด้านสุขภาพของผู้สูงอายุ เช่นโรคเบาหวานและความดันโลหิตสูง ความสามารถในการกั้นปัสสาวะลดลง ปัญหาทางด้านการมองเห็น ด้านการเคลื่อนไหว ปัญหาสุขภาพช่องปาก ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อรายจ่ายด้านสวัสดิภาพและสุขภาพ เมื่อผู้สูงอายุที่มีปริมาณเพิ่มขึ้นทุกปี ซึ่งหลายปีที่ผ่านมาโรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์ได้มีการพัฒนาระบบบริการเพื่อรองรับการดูแลผู้สูงอายุ และในปีงบประมาณ 2566 โรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์ยังให้ความสำคัญและเร่งดำเนินการพัฒนาระบบบริการด้านสุขภาพ เพื่อรองรับการดูแลผู้สูงอายุตามปัญหาสุขภาพที่สำคัญ ทั้งในสถานบริการและเชิงรุกในชุมชนอย่างมีประสิทธิภาพอีกด้วย มอบใบ Certificate Class Professional Catwalk ให้เยาวชนเมืองหัวหินค่ะ วันที่ 22 กรกฎาคม 2566 เวลา 13 นาฬิกา ที่วาด้าบายซินี เลขที่ 236 หมู่ 15 ตำบลหินเหล็กไฟ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นางพุทธิยาพันแสง ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์วาด้าบายซินี อุปนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวหัวหินชะอำ ให้เกียรติเป็นประธานกล่าวให้โอวาท พร้อมมอบใบ Certificate Class Professional Catwalk กับเยาวชนที่ผ่านการอบรมโมเดลคลาสรุ่นที่ 6 จำนวน 15 คน พร้อมมอบถ้วยรางวัลให้กับเยาวชนผู้ผ่านการอบรม และประสบความสำเร็จ นำความรู้ความสามารถไปประกอบอาชีพด้านการเดินแฟชั่นโชว์ บนเวทีที่มีชื่อเสียงในกรุงเทพ โดยมีนางสาวสุธาสินีพรหมเรียม กรรมการผู้จัดการบริษัทวาด้าบายซินีจำกัดกล่าวรายงาน มีนางวริญญาแย้มนิน กรรมการสมาคม SME ประจวบคีรีขันธ์ PD มิสแกรนด์ประจวบคีรีขันธ์ มิสแกรนด์สมุทรปราการ และผู้ปกครองจำนวนมากร่วมแสดงความยินดี และร่วมชมความสามารถของน้องๆที่ผ่านการอบรมด้านบุคลิกภาพ ให้มีความกล้าแสดงออกด้านการเดินแฟชั่น พร้อมจัดให้มีการเดินแฟชั่นโชว์จากน้องๆ Professional Catwalk นอกจากนี้ยังได้รับเกียรติจากครูโทนี่ธวัชชัยโอสถานนท์ ครูไมกี้แบ็กและศิลปิน TJ Dance Studio กรุงเทพ มาจัดกิจกรรมเวิร์กช็อปในแนวเพลง Cover Dance อีกด้วย วาด้าบายซินีถือเป็นแหล่งเรียนรู้ในการจัดคลาสเรียนที่ทันสมัย เน้นเรื่องบุคลิกภาพให้กับเยาวชนในอำเภอหัวหิน ที่สนใจให้มีคุณภาพกล้าแสดงออก ทั้งนี้เพื่อพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพ ความสามารถพิเศษที่ถูกซ่อนอยู่ในตัวตนโดยไม่รู้ตัว จะช่วยกระตุ้นและดึงออกมาใช้ให้เป็นประโยชน์ต่อผู้เรียน ฝึกให้เกิดความกล้า สร้างให้เกิดความมั่นใจ โดยทีมโค้ชผู้เชี่ยวชาญ โดยเฉพาะคลาสเรียนที่สร้างความมั่นใจในตัวเอง มีความกล้าแสดงออกอย่างถูกต้อง และมีบุคลิกภาพที่สง่างามอย่างมืออาชีพ สามารถนำความรู้ที่ได้รับการฝึกฝนในคลาสเรียน มาใช้ในการปฏิบัติงานได้จริงอย่างมีศักยภาพ และสามารถปฏิบัติกิจกรรมร่วมกับสังคมได้เป็นอย่างดี รวบหนุ่มทำอนาจารใช้มือบีบอวัยวะเพศเยาวชนชายกลางห้างดังค่ะ วันที่ 23 กรกฎาคม 2566 เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรชะอำจังหวัดเพชรบุรี ได้รับแจ้งเหตุมีนักท่องเที่ยวสองแม่ลูก ถูกหนุ่มพ่อค้าขายกระเป๋าแบรนด์ดังล่วงละเมิดทางเพศ โดยใช้มือมาจับอวัยวะเพศและบีบหนึ่งครั้ง ขณะเดินออกมาจากห้องน้ำชาย ภายในห้างสรรพสินค้าพรีเมียมเอาท์เลทริมถนนเพชรเกษมขาเข้ากรุงเทพมหานคร ตำบลเขาใหญ่ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี จึงเดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ ที่เกิดเหตุเป็นบริเวณหน้าห้องน้ำพบผู้เสียหายเป็นเด็กชายวัย 12 ปี 1 ราย พร้อมด้วยนางสาวชยาวันปริยานนท์อายุ 46 ปี สองแม่ลูกนักท่องเที่ยวชาวกรุงเทพมหานคร ที่มาเดินเที่ยวเลือกซื้อสินค้าภายในห้าง ใกล้กันพบผู้ก่อเหตุเป็นชายหนึ่งราย เป็นพนักงานขายกระเป๋าแบรนด์ดัง โดยรปภ.และตำรวจสามารถควบคุมตัวไว้ได้ที่เกิดเหตุ ทราบชื่อผู้ก่อเหตุคือนายสุเทพยางนอกอายุ 37 ปี อยู่บ้านเลขที่ 23 หมู่ 6 ตำบลคลองเมือง อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมา ก่อนควบคุมตัวผู้ก่อเหตุไปสอบสวนที่สถานีตำรวจภูธรชะอำ โดยผู้ก่อเหตุสารภาพด้วยสีหน้านิ่งเฉยว่า เป็นคนลงมือก่อเหตุจริง เพราะตัวเองเป็นเกย์ชอบผู้ชาย เห็นน้องเดินผ่านหน้าร้านจึงเกิดชอบขึ้นมา จึงเดินตามไปลงมือก่อเหตุที่หน้าห้องน้ำด้านนางสาวชยาวันปริยานนท์อายุ 46 ปีแม่ของน้องบีเล่าว่า เบื้องต้นไม่ได้เอาผิดกับผู้ก่อเหตุแต่ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน เพื่อไม่ให้ไปก่อเหตุที่ไหนได้อีก เนื่องจากไม่อยากให้กระทบจิตใจน้อง หากเอาเรื่องผู้ก่อเหตุต้องพาน้องไปขึ้นศาลเยาวชน และต้องสอบปากคำน้องหลายครั้ง ซึ่งน้องต้องพูดเรื่องที่เกิดขึ้นออกมาอีก อาจทำให้กระทบจิตใจน้องหนักขึ้นโดยผู้ก่อเหตุสารภาพว่าเอามือจับและบีบอวัยวะเพศของน้องจริง และเคยลงมือก่อเหตุกับเด็กชายรายอื่นๆมาแล้ว 5 ครั้ง ตนจึงฝากเตือนภัยถึงเยาวชนหากเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น ควรแจ้งผู้ปกครองให้ทราบทันทีอย่าเก็บเอาไว้อย่างอาย ไม่มีใครปกป้องเราได้เท่าพ่อแม่ มีอะไรให้บอกพ่อแม่จะคอยดูแลให้ทุกอย่าง หากปล่อยไปอาจจะไปทำกับคนอื่นอีก ตนจึงทำให้เป็นตัวอย่างว่าไม่อยากให้ผู้ก่อเหตุอย่าไปทำกับใครอีก และขอให้ผู้ก่อเหตุคิดได้ตนไม่เคยดูถูกเพศที่ 3 และก็เข้าใจเพราะมีเพื่อนเป็นเพศที่ 3 แต่ไม่ควรมาทำแบบนี้กับเด็กและเยาวชน
แล้วทำไมถึงไม่จับอ่ะมันสวยหรือว่าไง
รถยนต์กระบะเสียหลักชนเสาป้ายเหล็กข้างทางดับ 1 สาหัส 2 รายค่ะ เมื่อเวลาประมาณ 4:30 น.วันที่ 24 กรกฎาคม 2566 ร้อยตำรวจโทเมธาสิทธิ์ ณ พัทลุง รองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองประจวบคีรีขันธ์ ได้รับแจ้งเหตุจากศูนย์กู้ชีพฉุกเฉิน 1669 ว่าเกิดอุบัติเหตุรถยนต์กระบะชนเสาป้ายเหล็กข้างทาง มีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายรายติดคาอยู่ภายในรถ เหตุเกิดบริเวณถนนเพชรเกษมฝั่งขาล่องใต้ หลักกิโลเมตรที่ 185/400 หมู่ 7 บ้านบ่อนอก ตำบลบ่อนอก อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ หลังได้รับแจ้งเหตุจึงพร้อมด้วยดาบตำรวจจักรพงษ์อินทนพ ผู้บังคับหมู่ป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองประจวบคีรีขันธ์ เจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจตู้ยามบ่อนอกรุดตรวจสอบ พร้อมกับประสานเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างประจวบธรรมสถานนำอุปกรณ์เครื่องตัดถ่างร่วมกับเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ชีพกู้ภัยอบต.บ่อนอก หน่วยกู้ชีพ 1669 โรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์ เจ้าหน้าที่หมวดกรมทางหลวงประจวบคีรีขันธ์และลุงนึกประจวบรถยกเข้าให้การช่วยเหลือในจุดที่เกิดเหตุเมื่อไปถึงที่เกิดเหตุพบว่าสภาพที่เกิดเหตุมืดสนิทไม่มีแสงไฟส่องสว่างทาง มีหน่วยกู้ชีพโรงพยาบาลบางสะพานขับรถผ่านมาจอดเข้าให้ความช่วยเหลือในเบื้องต้น จากการตรวจสอบพบว่ามีรอยรถเบรกระยะทางประมาณ 20 เมตร ก่อนจะชนเข้ากับเสาเหล็กป้ายบอกจุดกลับรถขนาดใหญ่ที่อยู่ข้างทาง เป็นรถยนต์กระบะตอนครึ่งยี่ห้อโตโยต้าวีโก้แชมป์สีขาว หมายเลขทะเบียนบใบไม้พพาน 5488 ประจวบคีรีขันธ์ สภาพชนอัดก๊อปปี้เกาะติดอยู่กับเสาเหล็ก มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสติดคาอยู่ภายในรถจำนวน 3 ราย เจ้าหน้าที่กู้ภัยใช้อุปกรณ์เครื่องตัดถ่าง ตัดซากรถนำผู้ได้รับบาดเจ็บส่งโรงพยาบาลกุยบุรี 1 ราย ทราบชื่อนางพยาบุญเกิดอายุ 52 ปีภรรยาผู้เสียชีวิต และส่งโรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์ 1 ราย ชื่อนางสาวจิราวรรณบุญเกิดอายุ 15 ปีบุตรสาว ส่วนผู้ขับขี่ชื่อนายจรัญบุญเกิดอายุ 57 ปี ถูกอัดก๊อปปี้คาอยู่กับพวงมาลัยเสียชีวิตคาที่ อยู่ในตำแหน่งที่นั่งคนขับขาขวาขาด เสียเลือดมาก เจ้าหน้าที่กู้ภัยนำศพส่งชันสูตรที่โรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์จากการสอบสวนเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจสันนิษฐานว่าผู้ขับขี่อาจวูบหลับในเป็นเหตุให้รถเสียหลักหรือมีอะไรตัดหน้ารถจึงเกิดการเบรกอย่างกระทันหันทำให้รถไถลเข้าไปชนกับเสาเหล็กข้างทางเป็นเหตุให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตซึ่งจากการสอบถามญาติระบุว่าผู้เสียชีวิตได้พาลูกและภรรยาไปซื้อของจ่ายตลาดเช้าที่ตลาดอำเภอกุยบุรีเป็นประจำโดยมักจะออกจากบ้านช่วงเวลาประมาณตี 3ของทุกวันเพื่อนำสิ่งของที่ซื้อมาขายตอนเช้าในหมู่บ้านเนื่องจากครอบครัวผู้เสียชีวิตเปิดร้านขายของชำอยู่ในหมู่บ้านและขายอยู่แบบนี้เป็นประจำซึ่งทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจจะได้ตรวจสอบหาสาเหตุอย่างละเอียดอีกครั้งและประสานให้บริษัทประกันมาดำเนินการรับผิดชอบค่าเสียหายที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตตามลำดับต่อไปเนื่องจากไม่มีทรัพย์สินของทางราชการเสียหายแต่อย่างใด และทั้งหมดนี้นะคะคือสถานการณ์ข่าวประจำวันนี้ค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามการรายงานข่าวได้ใหม่ในทุกวันผ่านทางช่องสีเจียนตึงเคเบิลทีวีหรือทางโซเชียลต่างๆได้ที่เพจ Facebook Instagram YouTube และ TikTok ได้ที่ GTV New Cable TV หรือติดต่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้ที่บริษัทเคเบิลหัวหินจำกัดโทร 062-965-2444 และสามารถรับฟังข่าวได้ที่สถานีวิทยุหัวหินซิตี้เรดิโอคลื่นความถี่ 88.75 เมกะเฮิรตซ์สำหรับวันนี้ดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ต้องขอลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ